สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายน กับผมอาจารย์มดดำอักษรรูนโบราณครับที่จะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์อักษรรูนนะครับว่าดวงการงานของท่านตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับเรามาดูกันนะครับว่าดวงการงานของท่านที่เกิดในราศีตุลเนี่ยตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ได้อักษรรูนที่ชื่อว่าอันซุสขึ้นมาอันซุสตัวนี้นะครับเป็นรูนที่แปลว่าสภาพดวงการทำงานเราเนี่ยตัวเราจะมีการคุยการสื่อสารการประสานงานเกิดขึ้นผมทายว่าเดือนนี้รับรองคนราศีตุลเนี่ยพูดเป็นต่อยหอยแน่ๆนะครับจะมีการคุยงานมีการสั่งการเรื่องงานเจรจาเรื่องงานเต็มไปหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะถ้าหากคิดจะสมัครงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ เป็นพวกจำพวกแอร์โฮสเตสเป็นสจ๊วตหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงาน PR ประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามนะครับผมทายว่าท่านที่เกิดในราศีตุลตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ลองทำดูนะลองเริ่มทำดูรับรองครับเกณฑ์ดวงการงานเราเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความสมหวังเกิดขึ้นนะครับประมาณนี้ขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งนะครับผมทายว่าดวงการทำงานของคนที่มีงานทำประจำอยู่แล้วในเวลานี้ ก็ให้ระวังว่าอาจจะมีในเรื่องของการซุบซิบนินทาเกิดขึ้นจากเพื่อนร่วมงานผมทายเลยว่าการทำงานในช่วงนี้ตัวเราเนี่ยก็ให้ระวังไว้ให้ดีครับจะมีเรื่องของคนร่วมงานในออฟฟิศเดียวกันหรือคนทำงานรอบๆตัวเนี่ยอาจจะมีการสุมหัวนินทาใส่เราอยู่นะก็ขอระวังตัวไว้ให้ดีๆก็เน้นว่าอย่าไปใส่ใจเลยคนนินทาเราก็ปล่อยไว้เฉยๆครับก็อย่าไปแคร์เขาเราก็เน้นในเรื่องของการทำงานตัวเราดีกว่าครับก็ทำฝีมือให้เราให้ดีที่สุดอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงการอบข้างครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับหากต้องการทราบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่านสามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 และโทรออกครับ เราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ